ค่ะ พบกับสาระเล็กๆน้อยๆ ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ อาการร้อนวูบวาบคืออะไร อาการร้อนวูบวาบคืออาการที่ร่างกายรู้สึกอุ่นไปจนถึงร้อนแบบฉับพลัน ทั้งใบหน้า ลำคอ หน้าอก ผิวจะมีรอยแดงขึ้นคล้ายกับมีอาการหน้าแดง อาการร้อนวูบวาบยังมีผลให้ร่างกายมีเหงื่อออกมากขึ้น และเมื่อร่างกายสูญเสียความร้อนไปมากแล้วค่อยจะเริ่มรู้สึกได้ว่าเนื้อตัวเริ่มเย็น โดยทั่วไปอาการนี้มักพบในผู้หญิง โดยเฉพาะผู้หญิงที่อยู่ในช่วง วัยทอง ระหว่างหมดประจำเดือนหรือหลังหมดประจำเดือน ทีนี้สาเหตุของอาการนะคะก็ยังไม่แน่ชัดว่าเกิดจากอะไร ซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจเกิดมาจากสาเหตุที่แตกต่างกันนะคะ สาเหตุ ที่แตกต่างกันก็คือการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในร่างกาย หรือ เกิดจากปัญหาสุขภาพหรือสภาวะของโรคที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เช่นโรคเบาหวาน โรคอ้วนในแต่ละคน เกิดจากปัญหาเกี่ยวกับระบบเผาผลาญของแต่ละคนไม่เหมือนกัน การเปลี่ยนแปลงในหลอดเลือดได้แก่ การขยายหรือหดตัวของหลอดเลือดอย่างเฉียบพลัน เพราะมีผลต่อการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของกระบวนการไหลเวียนของเลือดนะคะ หรืออยู่ที่อาหารที่เราทานเข้าไป อาหารมีรสเผ็ด หรือคาเฟอีน ควันบุหรี่ อากาศร้อน นะคะ ล้วนเป็นปัจจัย เป็นสาเหตุให้เกิดอาการร้อนวูบวาบได้นะคะ ทีนี้แล้วความรู้สึกว่าอาการร้อนวูบวาบมันเป็นอย่างไรนะคะ มันก็จะมีอาการดังนี้นะคะ รู้สึกว่าร่างกายอุ่นหรือร้อนแบบเฉียบพลัน เฉียบพลันตั้งแต่ใบหน้าลำคอไปจนถึงหน้าอกวาบมาเลยนะคะ ผิวมีสีแดงเป็นด่างๆขึ้น หัวใจเต้นเร็ว เหงื่อออกมากนะคะ รู้สึกเย็นขึ้นหลังจากที่ร่างกายเกิดอาการร้อนวูบวาบไปแล้ว อาการจะเกิดขึ้นราว 2-4 นาที แต่จะเกิดขึ้นตอนใดก็ได้ และ อาจจะแย่ลงหากเป็นช่วงสภาวะอากาศร้อน มีความเครียดหรือวิตกกังวล อาการนี้อาจทำให้เสียสมาธิ รบกวนการทำงาน และอาจรบกวนการนอนหลับได้หากเกิดขึ้นในตอนกลางคืน นะคะ เมื่อเรามีอาการแบบนี้แล้วเราก็ต้องมาหาวิธีที่จะป้องกัน โดยทั่วไปแล้วอาการร้อนวูบวาบจะเกิดขึ้นเพียงไม่กี่นาทีแล้วหายไปเอง และไม่มีแนวทางการรักษาใดที่สามารถการันตีได้ว่าจะหายขาดจากอาการดังกล่าว แต่ถ้าหากรู้ว่า อาการร้อนวูบวาบเกิดจากสาเหตุใด ก็สามารถที่จะจัดการกับต้นตอที่เป็นสาเหตุเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการร้อนวูบวาบได้นะคะ ก็โดยการปรับเปลี่ยน รูปแบบการใช้ชีวิตของเรา นะคะ โดยการดื่มน้ำโดยเฉพาะน้ำเย็นจะช่วยให้ร่างกายเย็นขึ้น หากเกิดอาการร้อนวูบวาบพยายามดื่มน้ำบ่อยๆ เพื่อรักษาอุณหภูมิในร่างกายให้เย็นอยู่เสมอ รักษาอุณหภูมิในห้องนะคะ สถานที่อยู่อาศัย ให้อยู่ในสภาพเย็นกำลังดี หากเกิดอาการร้อนขึ้นมา อาการก็จะไม่แย่ลงมาก เพราะไม่ได้อยู่ในที่มีอากาศร้อน ให้ระมัดระวังความร้อนเอาไว้ เพราะอากาศร้อนเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการร้อนวูบวาบ และอาการร้อนวูบวาบก็จะยิ่งทำให้อาการแย่ลงอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องอยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทเย็นสบาย หลีกเลี่ยงอาหารรสเผ็ดร้อน ยิ่งเป็นวัยทองเขายิ่งต้องใส่ใจกับอาหารการกินเป็นพิเศษ โดยเฉพาะอาหารเผ็ด เพราะจะยิ่งทำให้รู้สึกเผ็ดร้อน มีอาการหน้าแดงผิวแดงได้ง่ายนะคะ ให้หลีกเลี่ยง และก็การบำบัดด้วยฮอร์โมน ฮอร์โมนเป็นอีกหนึ่งสาเหตุของอาการร้อนวูบวาบ การดูแลรักษาระดับของฮอร์โมนในร่างกายให้สมดุลอยู่เสมอ จะช่วยลดโอกาสที่จะมีอาการร้อนวูบวาบได้นะคะ รักษาตามสภาพอาการ อาการร้อนวูบวาบที่เป็นอยู่อาจมีสาเหตุมาจากอาการทางสุขภาพในปัจจุบันของแต่ละบุคคล ควรมีการรักษาสภาวะของโรคที่เป็นอยู่ให้หายดีก่อน ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งหนทางที่จะลดความเสี่ยงของอาการได้นะคะ
ขอบคุณที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอความสวัสดีมงคลจงบังเกิดแต่ท่านทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ